โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะผมวันนี้ในเกม One Punch Man the Strongest นะครับวันนี้นะครับผมก็ทำคลิปนี้เพื่อเป็นคลิปที่ผมเนี่ยจะปั้น กาโร่นะครับนี่นะครับกาโร่ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยผมจะปั้นให้มันให้ได้ห้าดาวทุกคนเออนะครับดูของดิของแบบใช้เยอะมากเลยเนี่ยทุกคนดูดิเห็นปะนี่ มาเลยผมแบบชิ้นส่วนนี้ก็หายากมากทุกคนถึงหาแบบ หาในขั้นพิเศษครับมันได้น้อยทุกคนเลยมันต้องแบบไปสุ่มนะว่าจะได้เศษ หรือเปล่านะ มันจะมีโอกาสได้เศษม่วงเศษเหลืองด้วยนะแต่ว่าเศษเหลืองนี่หายากมากทุกคนมันแบบนานๆที่จะออกนะทุกคนบอกเลย โอเคเดี๋ยวเรากดก่อนแล้วกันนับได้พลังงานฟรีมา เดี๋ยวผมคิดว่าผมจะปั้นตัวอะไรดีนะ คิดว่าผมจะปั้นตัวไหนดีวะทุกคน ตัวไหนแบบมันยังอ่อนดอยอยู่อะ เอ้ยกดนี้ก่อนแล้วกันนะได้ฟรี เดี๋ยวเราอันนี้ต้องใช้ให้คุ้มนะทุกคนโอ้ยอัพเลยอะ น่าจะ ได้ปะเอ้ยได้ชิ้นส่วนด้วย โอเค เอาตัวอะไรก่อนเดี๋ยว เอาเจน้อยก่อนแล้วกันทุกคน เออเอาเจน้อยก่อนดีกว่า ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะปั้นอะไรดีนะเพราะว่ากาโร่นี่ก็ เราต้องไปผ่านด่านอีกอะเออนะครับ ผมน่าจะเล่นด่านไม่ได้นะเวลน่าจะยังไม่ถึงหรือเปล่าวะจำไม่ได้ละ ไม่รู้ว่าตอนนี้มันเล่นได้อย่างนะเพราะเมื่อกี้อัพเวลมา ดูก่อน เออเล่นไม่ได้ว่ะต้องเวลเจ็ดสิบทุกคนเออนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะที่เหลือผมก็เล่นไปแล้วแหละนะครับทุกคนก็มันไม่มีอะไรมากหรอกไอ้พวกนี้นะครับเฮ้ยเราไปดูนี่ดีกว่าทุกคนเออนะครับ ก็อย่าลืมนะทุกคนเข้าเกมมาแล้วก็อย่าลืมไปกดกิวลดราคาด้วยทุกคนบอกเลย ยิ่งเรากดให้มันติดลบได้เนี่ยเราจะได้เพชรคืนนะทุกคนเออ ดูนี่เห็นไหมทุกคนดูสมมุตินะอันนี้ติดลบแล้วติดลบสิบเพชรนะผมกดปุ๊บดูนะเห็นไหมต้องการใช้ลบสิบเพชรนะครับปึ้ม ทุกคนได้เพชรกลับมาเฮียโคตรดีอ่ะ เออนะครับ เดี๋ยวเราดูกิวเราเดือว่ากิวเราเอ่อมีกี่คนนะ ตอนนี้มีอยู่สามสิบสี่คนว่าน่าจะ on ทุกคนเลยปะเออใช่ on ทุกคนเลยนะครับไม่มีใครหายนะ นี่ผมก็กดอะไรสำรวจไปเรียบร้อยนะช่วยทีมไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะครับ อุ้ยสิบสี่เปอร์เซ็นต์เลยอ่ะทุกคน เออนะครับโหผม ตอนนั้นผมเล่นไปสิบเปอร์เซ็นต์มั้งนะครับ โหน่าจะรออีกหน่อยวะทุกคนผมแนะนำให้ประมาณเย็นๆนะตอนนั้นผมกด ตอนนี้กี่โมงวะ ตอนนี้หกโมงยี่สิบห้า โอ้โหผมกดน่าจะตอนประมาณบ่ายสามมั้งสู้กับบอสทุกคนก็รอกด ตอนเย็นๆไม่ก็กลางคืนนะทุกคนก็อย่าลืมนะทุกคน มามาดูนี่ดิอุ้ยจะต่อยกันแล้ววะทุกคนระหว่างแซลมอน ดับสามเจอกับจานตี้วะ เอาเฮ้ยมันหมุนอะไรล่ะเฮ้ยสตามะวิดพื้นอีกแล้วทุกคนมันเป็นอะไรวะ แม่งวิดพื้นตลอดเลย โอ้ยที่หนึ่งว่ะเฮ้ย เอาเลยครับ คุณก็รู้นะครับ เราจะเชียร์คนที่มีโอกาสชนะมากที่สุดนะทุกคนแต่ตอนนี้ซาตามะมันวิดพื้นไม่หยุดเลยอ่ะ โหวตให้จานตี้ ไปครับ ไปครับลงหุ้นครับลงหุ้นครับ มันจะต่อสู้กันภายในอีกหนึ่งนาทีเออเดี๋ยวรอรอรอดูดีกว่าเออทุกคน เอ้ยว่ะผมน่าจะมาแบบ ทับคลิปเวลาแบบนี้นะทุกคนว่าเขาจะใส่กันน่ะ เดี๋ยวเรากดไปก่อน โอเครับภารกิจอะไรเรียบร้อยหมดแล้วทุกคน อันนี้ใครอยู่เซิร์ฟหกเจ็ดห้าทุกคนก็ add ผมมาได้นะทุกคนนี่นี่นี่ ชื่อนี้เลยนะ ยู ไอ ดี ก็ตามนี้เลยนะทุกคนอย่าอย่าอย่าลืมอย่าลืมมากดไลค์ผมด้วยนะใครแบบอยากแลกรูปแลกอะไรนะทุกคนนี่นะนี่เนี่ยผมขาดรูปอ้าวไม่ขาดเลยครบแล้วน่าจะขาดรูปห้านะถ้าผมกดไปหมด นะครับ เออ สวยได้ของมา โอเคทุกคนตอนนี้ผมขาดรูปห้าอย่างหนักเลยนะทุกคนดูอันอื่นแม่งครบหมดเลยอะสิบห้าห้าหกหกอะไรไม่รู้เต็มไปหมดอะทุกคนอุ้ย ได้ครบสามสิบรอบได้กรอบอ๋อ ไหนไหนไหนดูดิ เท่หรือเปล่าวะ ไหนอะอ๋อนี่ไง เชี่ยสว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 ย ครับทุกคนเดี๋ยวเรารอดีกว่าคิวก็ไม่น่ามีอะไรแล้วปะผมสู้วันนี้ไปแล้วปะทุกคน เออสู้ไปละสู้ไปละ damage อยู่ไหนวะ damage กูไหนกูวะ อ๋อโอ้โหเจ็ดสิบ อ๋อ damage โอ้โหหกล้านทุกคน ก็ดายุอะก็ทีมอะทุกคนทีมผมก็ยังไม่เท่าไหร่นะทุกคน ผมว่าผมจะทำอ่าเจ้าทะเลอยู่นะ ตอนนี้มันมีให้เลือกอยู่ใช่ปะถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยวเรากดอะไรเนี่ย ไหนว่า เอาไปไหนแล้วล่ะ ไอ้ชี้ยไปไหนอะ มันจะมีให้เลือกอยู่อะทุกคนแป๊บนึงนะพื้นที่เต็ม มาครับทุกคนตอนนี้เขากำลังต่อสู้กันมาดูกันว่า แซลมอนจะชนะจานตี้หรือเปล่านะทุกคนบอกเลยนะครับโอ้โหเหี้ยพลังแม่ง โคตรห่างชั้นอะ มาทุกคนโอ้โหแม่งตัว เอส อาร์ บวกหมดเลยปะเนี่ย แล้วก็มี ยู อาร์ ด้วยทุกคน โอเคโอเคโอ้โหสัตว์ไปแล้วสัตว์ไปแล้วครับไอตัวเขียว ไอตัวเขียวสัตว์ไปแล้วครับจังหวะนี้แล้วก็ปังโอ้โหเอาดีเอาดีครับต่อไปไอ้อ้วนไอ้อ้วนกินไข่ปะน่ะมันกระโดดทับด้วยอ่ะอุ้ยเชี่ยมันกินราชาทะเลลึกด้วย โอ้ยแหลกแหลกแหลกด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฮียอะไรเนี่ย โป้งโอ้โหเกือบห้าร้อยล้านโดน ไอ้เชี่ยมันรวยกันจังวะพวกเนี่ย โอ้โหแย่โทรศัพท์กูแหลกเลยอ่ะ โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหเหลือตัวเดียวทุกคนโอ้โหไอ้เหี้ยกาโร่แม่งซันหมดเลยทุกคนชิบหายละชนะไหมเนี่ย ตุ้มโอ้โหเหี้ยเลือดไม่ลด <laughs> ไอ้เกาะม่วงเกาะม่วงมันคือเกาะอะไรวะทุกคนเออใครรู้ก็คอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับผมก็ไม่รู้อะ มันเป็นเกาะดูดซับหรอหรืออะไรนะครับ มาไอตัวเขียวสาหร่ายทะเลลึก สาหร่ายวากาเมะ เด็กน้อยก็ปล่อยหมาป่าไปนะครับสามพัน แล้วมาครับต้มต้มต้มโอ้ยสาหร่ายทะเลลึกทำเหี้ยอะไรไม่ได้อ้าวไอ้เหี้ยโดนสะท้อนตายด้วย หรือว่ามันคือโลกสะท้อนวะผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่ะจริงๆอ่ะผมจำไม่ได้แล้วไปครับกาโร่ ตุ่ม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  อือหื อ ยี่สิบแปดล้านปะใช่ปะเมื่อกี้ แล้วซัดคืนมาครับทุกคนโอ้โหเหี้ย โอ้ my god สองร้อยล้านทุกคนกาโร่เจอกาโร่ครับจังหวะนี้แต่ซอมบี้แมนฟื้นมาแล้วก็ซัด เต้งแล้วโอ้โหทุกคน โอ้โหแม่งล่วงโดนสะท้อนแตกครับ นี่เป็นตัวที่โกงที่สุดนะช่วงเวลานี้ทุกคนโอ้โหแม่งซัดกันแล้ว อือหือห้าสิบหกล้านหรือเปล่าครับมันไม่มีเลขลูกน้ำให้ผมผมไม่รู้ว่ะ ดูดิตัวเดียวแม่งโคตรโหดเลยอ่ะ อืม ผมว่าซัดไม่ตายหรอกวันนี้กดข้ามเลยแล้วกันทุกคน เฮ้ย เชี่ยแซลมอนชนะ เอาแล้วหุ้นผมอ่ะ เอาเฮ้ย โอ้ไม่นะ โอ้ได้มาสี่ร้อยทุกคนโอ้โห เรียบร้อยว่าเกลือเลยโอ้โหแต่ไม่เป็นไรครับ ไม่คิดว่าแซลมอนจะชนะว่ะ เขาอยู่ที่หนึ่งเลยนะ แพ้ได้ไงอ่ะจานตี้ จบแล้ว แล้วไซตามะกูวิดพื้นไม่เลิกเลยอ่ะมันฟิตไปไหนวะฮะช่วงเนี้ย ฮะหนอเองฟิตไม่เลิกเลยอ่ะทุกคน โอ้โห และโทรศัพท์กูค้างแล้วโอเคมาอยู่ทุกคนโอเคครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแหละทุกคน เออ อันนี้มีบอสว่ะทุกคนบอสเราค่อยไปสู้กันบอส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  โอเคนะครับ สำหรับใครแบบอยากแนะนำผมว่า ให้ผมทำตัวอะไรดีนะว่าอีกประมาณแปดรอบผมก็จะได้ลูกแก้วแล้วนะแต่ไม่รู้จะหลุดเละหรือเปล่านะทุกคนนะครับ ใครก็ได้บอกผมทีว่าผมควรทำตัวอะไรดีทุกคนตอนนี้ผมมี เอ่อนี่อยู่นะทุกคนเผื่อใครไม่รู้ตอนนี้ผมมีหินปลุกตื่นของกระบองเหล็กแล้วก็อันนี้อีกนะทุกคนอันนึง หินอันนึงนะครับแล้วก็ผมว่าผมจะแลกอันนี้ แลกอันนี้อีกนะครับ โอเคครับก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม